สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อนุวัต เฟื่องทองแดงยอมพูดแล้วสัมพันธ์แยม ฐปณีย์ผู้ประกาศข่าวต่างช่องเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายๆคนติดตามสำหรับ2นักข่าวมากความสามารถอย่างแยม ฐปณีย์และหนุ่มอนุวัต เฟื่องทองแดงที่ทำเอาแฟนๆหลายคนสงสัยความสัมพันธ์ของทั้งคู่ล่าสุดมีโอกาสได้เคลียร์ข่าวลือเป็นแฟนกับแยม ฐปณีย์ครั้งแรกสำหรับผู้ประกาศข่าวที่ฮอตสุดนาทีนี้หนุ่มอนุวัต เฟื่องทองแดงยันสัมพันธ์แค่เพื่อนสนิทที่สำคัญตนมีแฟนอายุน้อยกว่า15ปีไร้ปัญหายันเข้าใจต้องทำงาน7วันเป็นแฟนกับแยมอนุวัฒน์มันคงฟ้าผ่ามันไม่มีทางเป็นไปได้เจอกันตอนทำข่าวก็เลยเล่นกันขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ .info ขอบคุณค่ะ